วันนี้ค่ะ 7 ตุลาคม 2567 นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้เดินทางมาเป็นประธานการประชุม กตร. ครั้งที่ 8/2567 โดยมีพลตำรวจเอกกิตติรัฐพันเพชร รักษาราชการแทนผบตร.พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ รองผบตร.พลตำรวจโทประจบวงศ์สุข ผู้ช่วยผบตร.รักษาราชการแทนรองผบตร.พร้อมคณะกรรมการกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมทั้งนี้ค่ะนางสาวแพทองธารยืนรับคำเคารพพร้อมเดินตรวจแถวกองเกียรติยศในโอกาสมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติครั้งแรกโดยในที่ประชุมมีการเสนอชื่อพลตำรวจเอกกิตติรัตน์รองผบตร.อาวุโสอันดับหนึ่งขึ้นเป็นผบตร.คนใหม่จากผู้ที่มีชื่อเข้าข่ายได้รับการแต่งตั้ง3คนได้แก่พลตำรวจเอกกิตติรัฐพันเพชรรองผบตร.อาวุโสอันดับหนึ่งพลตำรวจเอกไกรบุตรสวดทรงจเรตำรวจแห่งชาติอาวุโสอันดับ2และพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบตร.อาวุโสอันดับ3ค่ะซึ่งขั้นตอนการเสนอชื่อคัดเลือกผู้เข้ามาดำรงตำแหน่งผบตร.ตามพรบตำรวจแห่งชาติปี 2565 มาตรา 78 ระบุไว้ว่าให้นายกรัฐมนตรีคัดเลือกรายชื่อเสนอกตร.เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบโดยก่อนการพิจารณาวาระเสนอชื่อผบตร.จะมีการแสดงผลงานของรองผบตร.ทุกท่านที่อยู่ในหลักเกณฑ์ได้รับการเสนอชื่อเป็นผบตร.ค่ะก่อนเชิญพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พลตำรวจเอกไกรบุตรและพลตำรวจเอกธนาออกจากห้องประชุมเนื่องจากถือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียค่ะจากนั้นค่ะเวลาประมาณ 13:30 น.ที่ประชุมมีมติเอกฉันท์เห็นชอบให้พลตำรวจเอกกิตติรัฐพันเพชรเป็นผบตร.คนที่ 15 ค่ะกดติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN